หากคุณนะครับเป็นคนที่มีความเครียดค่อนข้างที่จะสูงในการเทรดเนี่ยนะครับมีความกังวลตลอดเวลานอนไม่หลับกระสับกระส่ายนะครับกลัวว่าจะขายหมูกลัวว่าจะเสียเยอะนะครับอะไรแบบนี้เนาะแสดงว่าคุณเนี่ยอาจจะยังมี mindset หรือจิตวิทยาการเทรดที่อาจจะยังไม่ดีพอหรืออาจจะมีประสบการณ์ในตลาดไม่พอเดี๋ยวมาพบกับห้าข้อนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะลดความเครียดในการเทรดแล้วก็ช่วยบริหารอารมณ์ได้เป็นอย่างดีครับสวัสดีครับแชมป์เองครับและนี่ก็คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับโลก cryptocurrency และ Bitcoin มาสรุปให้เพื่อนฟังนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนาะที่เข้ามาเทรดอยู่ในตลาด cryptocurrency เนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับน่าจะประสบปัญหาในเรื่องของการบริหารอารมณ์กันไม่ก็มากก็น้อยใช่ไหมครับอาจจะด้วยจากประสบการณ์ที่เรายังไม่ค่อยมากพอในการที่จะมาเทรดอะไรแบบนี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องพื้นฐานอะไรบ้างนะครับซึ่งพวกนั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กันไปเนาะแต่ว่าผมมีจุดหนึ่งแล้วกันที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆครับแต่ว่าหลายคนเนี่ยก็ไม่รู้อาจจะยังไม่เคยเจอมาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนั่นคือในเรื่องของการบริหารอารมณ์ครับเวลาที่เราเทรดเนี่ยเราค่อนข้างจะมีความเครียดในการเทรดค่อนข้างที่จะสูงถูกไหมเราจะมีความเขารู้สึกว่านอนไม่หลับนะครับกระสับกระส่ายทำยังไงดีจะเทรดแล้วมีความเครียดมากๆไม่เป็นอันทำอะไรเลยงานการก็เสียอะไรแบบนี้นะครับผมอยากจะมาลองแนะนำนะครับห้าข้อหรือห้าเทคนิคง่ายๆละกันที่จะช่วยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยผ่อนคลายหรือเบาลงได้ครับมาเริ่มที่ข้อแรกนะครับนั่นก็คือการไม่ overtrade นั่นเองครับในเรื่องของการ overtrade เนี่ยหลายคนอาจจะยังเคยได้ยินแต่ไม่ค่อยเข้าใจความหมายของมันการ overtrade นั่นก็คือการที่เราไม่เทรดไม้ใหญ่นะครับจนเกินกำลังตัวเองจนเกินไปยกตัวอย่างครับถ้าเราเทรดใช่ไหมเราเทรดเรามีเงินอยู่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเรารู้สึกว่า หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยโอ้มันมันเราหามาแล้วเราแบบเราไม่สามารถจะสูญเสียมันได้เลยนะครับเรากลับไม่มีวิธีในการคำนวณหรือควบคุมความเสียหายใช่ไหมแล้วเราก็เอาเงินทั้งก้อน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะครับไปลงตุ้มหนึ่งทีเดียวเลยยิ่งเฉพาะคนที่เล่นฟิวเจอร์ใช่ไหมครับเสียเป็นเสียนะครับได้เป็นได้อะไรแบบนี้นะครับอย่างนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากการที่เราไปเหมือนการลงพนันเลยนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เรานะครับพยายามลดพอร์ตลงมาในระดับที่เราโอเคเนี่ยนะครับมันจะดีกว่านะครับอย่าเอาเงินของทั้งตัวเองเนี่ยนะครับมาเล่นนะครับให้เอากันมาเฉพาะตัวไม้ที่สูญเสียได้อย่างคนที่เคยเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่อง risk management money management นะครับใครที่ยังไม่เคยเรียนดูที่ลิงก์ด้านบนนะครับหรือเดี๋ยวผมแปะไว้ด้านล่างพวกนี้เนี่ยมันจะมีการคำนวณไม้อยู่ที่ทำให้เรามองว่าเฮ้ยถ้าเราเสียมาเนี่ยเราจะคุมความเสี่ยงได้นะเราเสียมาเราจะเสียตามหลักอย่างเช่นคุณมีพอร์ตหมื่นหนึ่งคุณอาจจะเสียได้ไม้ละห้าร้อยนะครับเราจะคำนวณยังไงดีล่ะให้มันเป็นเงินที่เขาเรียกว่าอะไรขนาดไม้ของเรามันพอดีกับไม้ตรงนั้นนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะมีวิธีการคำนวณของมันนะเนาะแล้วก็เพื่อนๆเองก็ต้องไปศึกษาเพิ่มนะครับแล้วก็พยายามครับอย่าลงแบบโดยไม่มีแบบแผนอะไรแบบนี้นะครับมันจะทำให้เราคุมความเสี่ยงได้แล้วมันก็จะเป็นเหมือนการที่เราจะเครียดกับมันตลอดเวลาดังนั้นอย่า overtrade นะครับ มาดูกันในข้อที่สองนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการที่หลายคนเนี่ยอาจจะเป็นสายที่เขาเรียกว่าอะไรเล่นสั้นหรือ day trade หรือเก็งกำไรตลอดเวลาเลยนะครับสายนี้เนี่ยผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะครับแต่ว่าแน่นอนคุณจะต้องอยู่กับกราฟคุณจะต้องอยู่กับอะไรที่มันจะต้องจดจ่ออยู่นั้นตลอดทีนี้บางคนเนี่ยนอกจากจะจดจ่อกับมันตลอดแล้วเนี่ยยังอะไรครับยังต้องไป fix ว่าเราจะต้องได้กำไรทุกวัน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยนะครับในช่วงแรกเนาะของการเข้ามาเล่นในตลาดเนี่ยนะครับผมมองว่าหลายคนเนี่ยมันจะมีช่วงของความเป็น beginner luck นั่นแหละนะคนที่เล่นต่อแล้วอยู่ในตลาดต่อแสดงว่าช่วงแรกเขาต้องได้ใช่ไหมบางคนเนี่ยคือมาตั้งแต่แรกๆเองก็แบบไปตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าไม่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 ได้เงินใช่ไหมแล้วก็โอเคฉันคงไม่เหมาะมันก็ไปแล้วแต่คนที่แบบว่ามาอยู่ตลาดต่อแสดงว่าในช่วงแรกเนี่ยเขามี beginner luck ที่ดีนะเขาต้องแบบได้เรื่อยๆนะครับช่วงแรกก็คือได้ได้ จนกระทั่งแบบว่าเฮ้ยเราคิดไปเลยว่าเฮ้ยเงินมันได้ง่ายจังเลยใช่ไหมครับแล้วก็เราอยากเราสามารถที่จะเฮ้ยทำกำไรอย่างนี้แป๊บเดียวก็รวยแล้วนะครับนะช่วงแรกหลายคนก็เป็นแบบนี้ผมก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับก็แบบเฮ้ยเราก็เลยแบบเทรดนะครับเทรดทุกวัน fix ไปเลยว่าเฮ้ยกำไรวันหนึ่งเนี่ยนะครับฉันต้องได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้ด้วย mindset อะไรแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ สิบเปอร์เซ็นต์ บางคนอาจจะแค่ขอ สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้อาจจะด้วย mindset แบบนี้นะครับพอเวลาเรากำหนดไปเลยว่าในต่อละวันเนี่ยเรามีเป้าที่ต้องได้ตลอดเวลาเนี่ยมันทำให้เราพยายามที่จะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป้านั้นเราจะไม่เลิกนะครับต่อให้วันนั้นเป็นวันที่ bad day ยังไงนะครับคุณก็จะไม่เลิกเพราะคุณจะได้ทีนี้สมมุติว่ามันมี scenario อย่างนี้เนาะผมว่าหลายคนที่เคยเจอแล้วน่าจะเคยเจอตามเหมือนผมก็คือว่าเวลาที่เราเนี่ยเทรดไปเรื่อยแล้วเราวันนั้นเป็นวัน bad day แล้วเราเสียเยอะๆนะครับเราก็จะบอกตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องได้นะเราต้องได้เราก็ลงไม้ใหญ่ขึ้นนะครับลงไม้ใหญ่ขึ้นเพื่อจะทำให้มัน cover หรือบางทีเนี่ยมาถึงจุด stop loss แล้วแต่เราเนี่ยกำหนดเป้าไว้แล้วเราไม่กล้า stop loss เรากลับเลือกถัวลงไปมันก็ทำให้ความเสียหายครับที่เราจะคุมได้มันกลับบานปลายไปนะครับเรื่องแบบนี้เองก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการที่เราเนี่ยเซตเป้าหมายพยายามทำให้มันค่อนข้างที่จะเหมือน เหมือน fix เกินไปจนเราจนเราเกิดความเครียดแล้วเราพยายามที่จะเอาชนะมันให้ได้ซึ่งตรงนี้เองมันทำให้โอ้แทบจะ mindset ทั้งหมดพังทลายเลยนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากเตือนให้ทุกคนระวังแล้วกันนะครับว่าพยายามอย่าตั้งเป้าหมายเป็นกำไรสั้นเกินไปในต่อวันพยายามมองเป็นรอบอะไรครับรอบที่ห่างออกไปอย่างเช่นรอบเดือนรอบปีแล้วปล่อยให้กำไรครับเราเล่นตามแผนเราเล่นตาม วิธีของเราแล้วเราปล่อยให้มันเป็นเรื่องของกำไรรันไปโดยปกติดีกว่านะครับในข้อที่สามนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการเทรดในขณะที่เราไม่พร้อมนั่นเองครับเวลาที่เราเทรดในขณะที่เราไม่พร้อมเนี่ยนะครับมันจะส่งผลมากๆเลยนะต่อความเครียดแล้วก็ความกังวลต่างๆยกตัวอย่างเช่นนะครับหากคุณเนี่ยเป็นคนที่อาจจะ เล่นแบบเล่นรอบเล่นสั้นเล่น swing trade อยู่ แต่ว่าคุณมีงานประจำใช่ไหมครับ แล้วก็เทรดในเวลางานหรือว่าขณะที่จะต้องตามเรื่องอื่นอยู่นะครับ อย่างเงี้ยผมจะบอกเลยว่าเป็นเทรดที่ไม่ค่อยมีคุณภาพนะครับ เพราะว่ามันทำให้คุณเสียทั้งสองอย่างเลยนะครับ บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เล่นสั้นเล่นเทรดอะไรแบบนี้ คุณก็ต้องมีเวลาดูกราฟใช่ไหมครับ จะบอกว่าคุณไม่ดูกราฟเลยก็ไม่ได้หรอกนะครับ มันก็ต้องมีเวลาดูแนวโน้มดูอะไรนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็ยังต้องจดจ่ออยู่งานด้วย ดังนั้นเนี่ยทั้งจะทำงานไปด้วยทั้งเทรดไปด้วยที่มันมีการที่เราจะต้องเฝ้าต้องดูอย่างเงี้ย มันทำให้เรากังวลครับ เหมือนเราถือสองงานทำงานสองงานในพร้อมกันเนี่ยนะครับ มันจะออกมาไม่ดีสักอย่างเลยครับ ดังนั้นผมจึงเตือนนะครับว่าเวลาที่เราเทรดเนี่ยควรอยู่ใน condition ที่พร้อมจะเทรดจริงๆนะครับ อย่างเช่นคุณก็กลับมาบ้านมีเวลาแป๊บหนึ่งก็มานั่งเทรด หรือว่าคุณถ้าเกิดคุณเทรดเป็นรอบใหญ่อยู่อ่ะคุณก็วางไม้ใหญ่อยู่วาง stop loss วาง ที พี จบคุณก็ไปทำอย่างอื่น อย่างผมผมจะเป็นเทรดที่ค่อนข้างจะไม้ใหญ่แบบเทรดใน time frame ใหญ่หน่อยใช่ไหมอย่างนั้นก็ไม่ต้องมานั่งอะไรก็ไปทำงานอย่างอื่นได้แบบไม่มีกังวลนะครับ แบบนี้ก็ต้องดู condition ด้วยว่าเทรดในสไตล์ของตัวเองแล้วก็เวลาที่พร้อม ปรับกับตัวเองครับให้สไตล์มันเหมาะกับสิ่งที่เราทำในณปัจจุบันนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเรามีงานอื่นมีอะไรต้องดูแลเยอะ แต่เรามาเล่นสั้นเล่นเข้าเล่นออกเร็วๆ มันก็ไม่ได้ถูกไหมต้องมานั่งกังวลอะไรแบบนี้ แล้วก็อีกอย่างนะครับ condition ที่อาจจะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจแล้วกัน ถ้าสภาพจิตใจยังไม่พร้อมจะเทรดยกตัวอย่างเนาะอย่างเช่นมีความเครียด มีการทะเลาะกับแฟนเตะแมวเตะหมา <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้า condition แบบนี้มีเนี่ยนะครับผมก็มองว่าไม่น่าจะเทรดเหมือนกัน เพราะว่าในส่วนตัวแล้วเนี่ยเวลาที่อารมณ์เรามันไม่นิ่งนะครับหรือว่าสภาพเรามันไม่พร้อมเนี่ยมันอาจจะเกิดทำให้เราตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาดไป โมโหไปโอ้ยโมโหแบบ แฟนงอนแฟนอะไรอย่างนี้ โมโหมากเลยนะครับ กดไปเลย long เต็ม max อย่างเงี้ยนะครับผิดทางมาปึ๊บหมดเลยคูณร้อยยี่สิบห้าอะไรแบบนั้นนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะเวลาที่คนเราสภาพจิตใจมันไม่ได้พร้อมนะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้ ในส่วนของข้อที่สี่นะครับจริงๆข้อนี้เนี่ยผมอาจจะ เอามาไว้ลำดับผิดสักเล็กน้อยนะครับ จริงๆข้อนี้เนี่ยควรจะเป็นข้อแรกเลยนั่นนะคือการเทรดแบบไม่มีระบบครับไม่มีระบบไม่มีระเบียบไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับการเทรดแบบนี้เนี่ยนะครับแน่นอนมันเป็นการเหมือนเสี่ยงดวงเลยถูกไหมการที่เราเข้าโดยแบบว่าเราไม่ได้ดูอะไรเลย เราไม่ได้สนใจนะครับ เราคิดแค่ว่า sense ฉันมันบอกว่าจะขึ้นทางนั้น เห็นกราฟกำลังปุ้งปุ้งใส่สักหน่อยสักเต็ม max นะครับร่วงมาปึ๊บนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับทำอะไรไม่ได้ ไหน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 โค้ชแชมป์บอกว่าจะขึ้นไงนะครับ นะครับ ไหนคนนั้นบอกว่าจะขึ้นไหนคนนี้บอกจะขึ้น โทษทุกอย่างไม่ได้โทษตัวเอง การเทรดแบบนี้นะครับพอเวลาแล้วเราอยู่กับดวงอยู่อะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นเทรดที่เราจะมีความกังวลค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะว่า คือเราเทรดในปัจจัยที่เราไม่รู้เลยว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เราไม่สามารถ control ตัวเองได้นะครับเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับได้แต่ว่าว่าพอไม่ใช่ก็โทษคนนั้นโทษคนนี้นะครับดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่นะครับดังนั้นในการเทรดที่ดีหนึ่งเลยคุณควรจะมีอะไรอย่างน้อยคุณต้องคุณควรจะรู้ว่าคุณจะเทรดด้วยระบบอะไรใช่ไหมคุณจะเทรดอย่างเช่นคุณจะเทรดด้วยกราฟคุณจะเทรดด้วย price action แท่งเทียนคุณจะใช้ อี เอ็ม เอ นะครับหรือแม้แต่คนที่เป็นสายเทรดยาวเองนะครับคุณไปลงทุนกับตัวเหรียญอะไรที่คุณไม่รู้เลยนะครับคุณไม่รู้เรื่องจากมันเลยแต่คุณแค่คิดว่ามันน่าจะขึ้นไปได้ไกลๆแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยความเครียดความกังวลมันเกิดแล้วทำให้ condition ในการเทรดของคุณมันไม่นิ่งนะครับคุณก็จะปรับเปลี่ยนไปตามคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยนะครับดังนั้นนะครับผมก็อยากจะฝากไว้ว่าในตรงนี้เนี่ยนะครับจะทำอะไรนะครับควรที่จะรู้ตัวเองแล้วก็มีแผนการให้ชัดเจนอย่าเทรดแบบไร้ระบบนะครับมาอยู่กันในข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือข้อที่ห้านั่นเองนะก็เดินทางกันมาถึงตรงนี้แล้วนั่นก็คือในเรื่องของความเครียดในการเทรดครับ บางคนเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามีความเครียดในการเทรดค่อนข้างที่จะสูงอาจจะเกิดจากอะไรนะครับเกิดจาก แพ้บ่อยนะครับวันหนึ่งโอ้เทรดแพ้แพ้แพ้ซึ่งปกติครับ มันมีวัน bad day อย่างนั้นได้อยู่แล้วไม่แปลกนะครับหรือบางทีนะครับก็เกิดจากการที่เราเนี่ยนะครับต้องอยู่หน้าจอนานๆนะครับนั่งหน้าจอไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับวันๆเนี่ยอย่างกิ้งโต๊ะโลก crypto ใช่ไหมครับตลาดมันมีเจ็ดวันมันเปิดเจ็ดวันยี่สิบสี่ชั่วโมงบางคนเนี่ยไม่รู้จักการหยุดตัวเองในการเทรดไม่มีวันพักให้ตัวเองเลยก็เทรดทุกวันเทรดทุกวันจนมันเกิดความเครียดนะครับวิธีสังเกตความเครียดตัวเองง่ายๆงุดหงิดนะครับใครมาพูดอะไรก็จะหน้าบึ้งขึงขังนะครับแล้วก็แบบไม่ได้มีสติอะไรอยู่กับเนื้อตัวเยอะบางทีเม่อๆอะไรอย่างเงี้ยคิดไปเรื่อยอะไรแบบนี้ครับพวกนี้คือความเครียดมันซายออกมาแล้วบางทีมือใหม่ๆที่เข้ามาจะยังไม่รู้ตัวอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเริ่มมีทรายอะไรหรืออาการอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับเราพยายามจะออกไปห่างๆหน้าจอคุณออกไปพักครับง่ายสุดเลยในการที่จะทำให้ความเครียดจากการที่เราอยู่หน้าจอหรือแพ้บ่อยๆเนี่ยมันลดลงคือออกไปพักตั้งสติใหม่ reset สิ่งที่เกิดเกิดขึ้นนะครับเวลาที่เรามีสติเนี่ยจดไว้พอแล้วก็ reset มันออกไปนะครับเหมือนเราทำงานอ่ะออกจากโซนทำงานปุ๊บเราทิ้งตรงนั้นออกนะครับอย่าเอามาปนกับชีวิตส่วนตัวถ้าปนแบบนั้นแสดงว่าไม่ค่อยดีแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยแยกออกจากกันออกไปพักไปพักอะไรได้บ้างอย่างเช่นคุณออกไปอย่างเช่นไปเดินเล่นนะครับไปดูทำกิจกรรมอย่างอื่นนะครับเน้นนะทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ยิ่งดีหลายๆคนที่เป็นนักเทรดก็ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายใช่ไหมไม่ค่อยมีเวลาออกไปสูดอากาศภายนอกเลยผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยครับหลังๆก็ออกบ่อย <laughs> นะครับก็จะเปลี่ยนบรรยากาศบ่อยบางทีก็ออกไปเดินบ้างครับเดินไปเซเว่นนะครับปั่นจักรยานบ้างนะครับหรือบางคนเนี่ยอย่างบางทีเนี่ยใช่ไหมไม่ค่อยได้ชอบออกกำลังกายจริงๆเนี่ยช่วงเนี้ยผมก็ได้รับสปอนเซอร์มานะครับเป็นตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าผมเองก็เอาสกูตเตอร์ไฟฟ้าไปขับเนี่ยแหละซึ่งต้องบอกว่าเอ้ยมันก็เป็นตัวหนึ่งนะที่ดีมากเลยสำหรับผมเองที่ไม่ได้ชอบขับพวกมอเตอร์ไซค์นะครับโดยสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่เห็นเนี่ยครับในรูปนะก็จะเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่น Ninebot เอฟ สี่สิบ นะครับก็จะเป็นตัว F Series รุ่นท็อปสุดเลยจาก monowheel ตัว monowheel นะครับก็จะเป็นศูนย์จำหน่ายตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับก็เป็นที่จำหน่ายในประเทศไทยนะก็จะตั้งอยู่แถวจุฬา ยี่สิบ สิบแปด นะครับซึ่งตัวนี้เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปทดลองนะครับขับเล่นกันได้นะที่ศูนย์เขาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างล่างซึ่งจริงๆเนี่ยตัวสกูตเตอร์ที่เห็นเนี่ยนะครับความเร็วในการขับขี่ก็อยู่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ถือว่าจริงๆก็จะแอบเร็วก็แอบเร็วนิดหน่อยเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเป็นสายมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ชอบขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าบางทีเราไปไหนใกล้ๆไปหน้าซอยไปหน้าหมู่บ้านอะไรแบบเนี้ยขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าไปมันก็สนุกดีนะครับก็ได้กินลมชมวิวอะไรไปมันก็เป็นการผ่อนคลายลดความเครียดระดับหนึ่งในเรื่องของตัวประกันสินค้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าหลายๆที่เนี่ยผมก็เห็นเนาะรับประกันกันบางทีอาจจะไม่เท่าไหร่เองที่นี่นะครับเขารับประกันตัวพวกตัวเครื่องตัวอะไรเงี้ยอยู่ที่ประมาณสองปีนะครับก็ถือต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาก็เคลมมาเลยว่าแทบจะนานที่สุดในท้องตลาดแล้วนะครับยังไงใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ monowheel นะก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับอย่างเป็นทางการรายเดียวในไทยนะครับก็จะจำหน่ายทั้งตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็จักรยานไฟฟ้าเลยนะครับยังไงเนี่ยทักไปแล้วนะครับบอกโค้ดนะ I Learn A Lot นะครับบอกโค้ด I Learn A Lot นะนะครับก็คลิกไปที่ลิงก์ได้เลยนะใครสนใจตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้าก็ลองดูครับโอเคนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าน่าจะได้เห็นในส่วนของการลดความเครียดหรือว่าการควบคุมเป็นเขาเรียกว่าเป็นศาสตร์ของการบริหารความเครียดละกันนะครับทำยังไงให้ความเครียดเราค่อนข้างที่จะ cool down ลงมาแล้วก็ทำยังไงให้เราเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในสภาพตลาดนะครับแล้วก็เข้าใจตลาดอยู่กับมันได้นานๆเพราะตลาดทุนเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเป็นตลาดที่ต้องอาศัยเวลาในการที่จะเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆแล้วก็อยู่กับมันได้นานๆนะครับไม่ใช่ว่าคุณเข้ามาแป๊บแป๊บแป๊บคุณก็จะได้เงินแล้วก็ร่ำรวยออกไปมันมีแหละคนที่ทำแบบนั้นนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็ต้องอาจจะต้องมาด้วยอะไรนิดนึงเนาะไม่ใช่แบบว่ามันจะมีสักกี่คนเดียวที่ได้แบบนั้นนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าก็ต้องลองดูนะครับมาลองดูนะครับแล้วก็ค่อยๆปรับกันไปถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปแนวนี้ชอบกันไหมนะครับถ้าชอบยังไงพิมพ์มาบอกกันด้วยและถ้าใครมีปัญหาอะไรอยากให้ผมมาตอบในเชิงของจิตวิทยาอีกก็พิมพ์มาคุยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับสวัสดีครับ